เขายิงตัวตายเองก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาตายเพราะอะไรนะครับนะเขาตายเพราะเขาเครียดหรือเขาเขามีปัญหาอะไรนะครับนะแต่ว่าคดีก็ไม่เสียคดีก็เดินต่อนะครับเพราะก็เป็นเพียงหนึ่งคนที่อยู่หน้าที่เกิดเหตุนะครับ
นี่เป็นผู้กำกับทางหลวง
ผู้กำกับสองทางหลวงครับ
ผู้กำกับสองทางหลวงนะครับ
ครับครับ
มีมีประเด็นที่อาจจะพูดถึงเกี่ยวกับการย้ายตำแหน่งด้วยไหมฮะอยู่รวมอยู่ด้วยไหมฮะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าสาเหตุการตายเกิดจากอะไรต้องถามผู้เกี่ยวข้องนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสอบนิดหนึ่งนะโอเคครับคนเดียว ครอบครัวภรรยาอยู่ต่างจังหวัดอยู่อุตรดิตถ์
คนที่มาพบร่างท่าน
เอ่อเป็นเป็นเพื่อนนะเป็นเป็นผู้กับที่เป็นเพื่อนกัน
อยู่ด้วยกัน
เอ่อเขาเขาเอ่อตามมานะครับนะเขาตามมา
ทำไมเขาถึงเพื่อนถึงมาหา
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวรอก่อนอ้าวนั้นนั้นเอาเอาเงี้ยก่อนนะ
ในในในไลน์กลุ่มอ่านนตเนี่ยฮะเห็นว่ามีการบ่นว่าอยาก
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายเรื่อง
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะอ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอดูที่เกิดเอาหลักสำคัญนะครับต้องดูจากที่เกิดเหตุนะอ่าแล้วถึงจะตอบได้แต่ที่เกิดเหตุเนี่ยเอ่อต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูนะครับไม่งั้นมันก็จะไปซ้ำรอยคดีอื่นๆนะตอบอะไรไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องให้ที่เกิดเหตุเนี่ยต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจที่เกิดเหตุเขาตรวจนะครับนะเดี๋ยวเมื่อตรวจแล้วก็จะรู้นะครับ
ตอนที่สอบสวนผู้กำกับเขามีอาการเครียดหรือว่าผิดปกติไหมคะเพราะทราบมาว่าเขาบอกว่ารู้สึกกดดันไประบายกับเพื่อนนี้ค่ะ
ก็ทราบว่าเมื่อที่ถามจากช่วยสอบสวนทราบว่ามีอาการเครียดนะครับนะแล้วเหม่อลอยนะฮะอ่าแล้วก็ทราบเท่านี้นะโอเคนะ
ถ้าท่านจะฝากไปถึงคนอื่นๆอีกไหมฮะตำรวจนายอื่นๆ
ไม่ฝากใครทั้งสิ้นนะไม่ไม่ฝากใคร
กังวลว่าคนอื่นจะเครียดอีกไหม
ไม่ไม่ไม่ฝาก
ซึมเศร้าไหมคะ
เอ่อไม่มีไม่มีนะครับไม่มีนะ
ผู้กำกับคนนี้เป็นคนที่โทรให้สารวัตรแบงค์ไปร่วมงาน
เอ่ออันอันนี้อันนี้เอ่ออันนี้เป็นรายละเอียดในสำนวนยังยังไม่ขอตอบก่อนนะเออนะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวให้ตรวจที่เกิดเหตุก่อนนะครับนะแล้วถึงจะตอบได้นะ
ในการสอบสวนผู้กำกับอันนี้ละเอียดแล้วหรือยังการเสียชีวิตจะส่งผลกระทบกับสำนวน
ก็สอบสวนผู้กำกับหมดแล้วนะฮะผู้กำกับคนนี้สอบหมดแล้วครับ
ครบถ้วนแล้ว
ครบถ้วนแล้วครับนะครบถ้วนแล้ว
จะมีการดูแลตำรวจนายอื่นยังไงถ้าเกิดว่ามีภาวะความเครียดถ้าเกิดว่าจากความ
ก็ความเครียดถ้ามีใครความเครียดเป็นเรื่องที่ผู้บัญชาต้นสังกัดต้องไปดูนะครับนะวันนี้เป็นเรื่องที่ผู้กับผู้การต้องลงไปดูน้องตัวเองเรื่องความเครียดไม่ได้
ร่องรอยนั้นมันบ่งชี้อะไรที่มันนอกเหนือไปจากการ
คือวันนี้ยังยังยังตอบไม่ได้เดี๋ยวต้องรอผู้เชี่ยวชาญเขาตรวจสอบนะครับตอนนี้กำลังเข้าไปตรวจสอบอยู่นะซึ่งต้องใช้เวลาผมว่าต้องใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมงอ่ะนะครับ
ถ้าดูดูดูด้วยสายตามันเห็นอะไรผิดปกติไหมครับ
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นร่องรอยตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปที่เกิดเหตุนะเพราะตอนนี้ที่เกิดเหตุกันทั้งหมดวันนี้ผมผมสั่งห้ามทุกคนเข้าที่เกิดเหตุนะต้องเข้าได้เฉพาะหมอกับนิติเวชแล้วก็สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเท่านั้นนะ
พบบอกว่ามีการ
เอ่อวันนี้ผมยังไม่เห็นนะเอ่อคือคืออย่างนี้ไม่ไม่เห็นผมยังไม่ได้เข้าที่เกิดเหตุนะเอ่อวันนี้ผมไม่ให้ใครเข้าที่เกิดเหตุต้องให้เฉพาะผู้เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ
เหตุเกิดชั้นไหนคะ
ฮะยังตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนใจเย็น
บอกว่ามีการเขียนจดหมายด้วยอย่างนี้นะครับมีคนรายงานมาหรือยังครับว่าจดหมายนั้นเขียนว่าอะไร
ยังไม่เห็นจดหมายนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาให้เขาตรวจที่เกิดเหตุนิดนึง
ต้นที่ท่านได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่มีการรายงานนะฮะไม่ยังไม่มีการรายงานรายละเอียดอ่าเพราะว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชเขาดูที่เกิดเหตุนะครับเราไปดูเองไม่ได้นะ
จะมีผลทางคดีไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีผลทางคดีทางคดีเป็นคนละส่วนกันนะครับนะ
เมื่อสักครู่ท่านเข้าไปดูในส่วนไหนหรือกำชับในเรื่องไหนฮะ
นะ ผมไม่ได้เข้าไปเลยนะเพราะตอนนี้การที่เกิดเหตุไว้นะไม่งั้นที่เกิดเหตุมันจะเละหมดแหละนะครับ
แต่ว่าพอหลังเกิดเหตุญาติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะทางเอ่อ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีญาติไม่ได้นำส่งนะฮะอ่า
อ๋อ อืมญาติไม่ได้นำส่ง
อ่าเขาก็อยู่ที่นี่เลย
ท่านได้รับแจ้งในช่วงเวลากี่โมงครับว่าเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะฮะ
ก็ประมาณสักกี่โมงสักบ่ายสองโมงอะครับนะ
บ่ายสอง
สักบ่ายสองนะ
ครอบครัวท่านอยู่กับ
อ่าถ้ากรณีมีความเครียดแบบนี้นะครับนะ อ่าแต่เดี๋ยวสาเหตุการตายเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะโอเคนะครับโอเคนะตามนี้ก่อนนะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ไปที่ข้างอีกไหมคะ
อ่ะไปไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ไปไปไปกี่โมงคะ
เดี๋ยวไปทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งครับ
แล้วของนายโบ๊ทกับนายเก่ง
สามแล้ว สามตอนแกมาแต่ให้นิดเดียวแกบอก จะสูงไปไหมเนี่ย ดี
ขอขอเดินตามนายเข้าไปเลยยังไงมัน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 มีนั่นอยู่แล้ว เพราะนี่เดี๋ยวไปอยู่ข้างในเดี๋ยวเขาเขาเขาสัมภาษณ์ไง ฮะ เพราะมันมันสองตอนไงมันสองขยักไงยังไงยังไงมันก็ เหรอ อันนี้เออมันเป็นนักข่าวนี่นักข่าวผิดผิดไปแล้วผิดไปแล้ว มันมาจากวัดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่พี่
นู่นเขาเอาไปด้านนู้นเขาเอาไปด้านนู้น มันจะสัมภาษณ์นะ
สามบอก
ตัดทางหลวงทางหลวงเขาก็มาก่อน
เอานี้ได้พี่
ยกกลวยยกกลวย
ไปไหนอ่ะ